อ่าสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เรามาที่ Lakeridge กันอีกแล้วนะคะ Oh, it's ice over there, just only over there. อ่าอีกสองนาทีเท่านั้นนะคะจะถึงแล้ว อ้าว อันนี้คือแบบว่า snow.
More snow?
Yes, it's more snow than last time, right?
Yay!
Yeah. เดี๋ยวเราจะถึงแล้วนะคะ คือข้างนอกอะมันไม่มี snow หรอก แต่ว่าเขาสามารถทำได้จะเรียกเขาว่า fake snow นะคะ เพราะว่าเขาเอาทำ snow ขึ้นมาเองนะคะแถวๆนี้ อ๋อ นี่คือเรามาเช่าของนะคะ หลังจากเราได้ ticket มาแล้วนะคะ เราก็จะเอาอันนี้มาค่ะ แล้วก็จะเอา ticket นี้มา ไปลองไซส์มาแล้วนะคะ ก็น่าจะเป็นของแม่ขวัญอ่ะ five and five and a half and ของเอวาก็คือ <laughs> two two and a half นะคะ นี่
Save เอา save
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเรามาอยู่ที่สกีแล้วนะคะ แล้วก็มา learn lesson ด้วยดู เขาก็กำลังสอนเราอยู่นะคะ ตอนนี้กำลัง climb to the top. I'm going to climb to the top. ดู มา มา จิกเข้าไป จิกเข้าไปอ้าวสวัสดีครับคินแคลร์ You love to take a photo. สวัสดีค่ะอ่าสนุกมากเลย เหนื่อยไหม ยังเหนื่อยยัง
สนุกไหมคะ
ยังไม่เหนื่อยตอนนี้ ตอนนี้ยังตื่นเต้นอยู่ มาแล้วแคลร์มาแล้วคลีมาแล้ว สนุกขนาดไหนคะลูก มันมันต้องทำยังไงให้เอาออกให้เหรอคะ โอเคได้ค่ะ สนุกไหมคะ ได้ได้แม่ขวัญทำให้ ไม่ไม่ต้องอย่างนี้ลูก อ่ะงอออก โอเค อ๋อ เตรียมมาออกไปอีกรอบหนึ่งนะคะ ครั้งนี้ป้าป๋าไปด้วย ไม่มีครูใช่ปะ แล้วเรียนครูเป็นยังไงบ้างคะ คุณครูบอกว่าเอวาเก่งมาก แต่ว่ายังยกเท้าอย่างเงี้ยไม่ได้ คือหมายถึงว่า มันมันหนักอ่ะ มันหนักสำหรับเอวา ก็เลยแบบ เอวาบอกครั้งหน้าจะไปสโนว์บอร์ดใช่ปะ คือบอกว่า ครูบอกว่า
ได้แค่นี้แต่ว่าคุณครูไม่เห็น
อ๋อรออ๋อนิดเดียว นิดเดียวเกินมามาแล้วนะคะ เอวามาแล้ว เดี๋ยวจะไปอีกรอบหนึ่งเอาป๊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 าก็มาแล้วนะคะ โอเค ถ่ายรูปด้วยกันหน่อยหนึ่งสองสามมี snow ด้วยนะคะ แล้วก็เราก็จะเห็นว่าเขาก็เล่นกันอยู่นะ เมื่อกี้เราก็คุณครูก็พาไป เราก็มั่นใจมากขึ้นแล้ว โอเค Are you ready? โอ้ย เอวาจะใส่แล้วค่ะ นี่คือการใส่ นี่ การใส่ก็คือใส่แบบนี้นะคะ She would like to do it herself. Ask her before doing. โอเค อันนี้คือป๊าป๊าสโนว์บอร์ดนะคะ ส่วนลูกก็สกี มาเลย นี่เขาจะขึ้นลิฟต์กันตรงนี้นะคะ ก็คือแค่ยืนอยู่เฉยๆอ่ะมันก็โอเค แล้วก็ถ้ายังไม่ใครไม่โปรนะคะ เขาจะไม่ให้มีไม้นะ เพิ่งรู้เหมือนกัน ก็คือหัดหยุดก่อนอ่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวหยุดไม่เป็นนะคะ จะขึ้นลิฟต์แบบนี้นะคะ เอวา can you say hi hi เออถ้ามีใครแบบ เอ่อ ตรงนั้นมันจะชันใช่ไหมคะ และถ้ามีใครร่วง ซึ่งแม่ขวัญก็ร่วงหลายทีแล้ว เขาก็จะหยุด ลิฟต์ก็จะหยุดนั่นเองค่ะ โอเค อันนี้ก็คืออยู่ข้างบนแล้วนะคะ เราทุกคนก็กำลังจะมา อันนี้คือลาน beginner นะคะ เขาก็จะฝึกตรงนี้นั่นเองนะคะ นี่มาแล้วนะคะ ทั้งป๊าป๊าป๊าถอยหลังเลยนะคะ โอเค แต่เอวาก็คือไปเองได้แล้วดูดิ ดูดิ โอเค I'm waiting for you Eva นี่เราไปกันอีกรอบนะคะในรอบที่สามแล้วเอาจริงๆเราก็ professional กันอยู่เนาะ คืนแล้วนะคะ ก็มา put the form เดี๋ยวเอวาก็ต้อง อ่า อันนี้ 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 โอเค
ห้ามช่วย
ห้ามช่วย ห้ามช่วย โอเคค่ะ ที่นี่เด็กๆเขาจะต้องทำเองแล้วก็ห้ามช่วยนะคะ Sorry อ่า แล้วก็อันนี้คือมันเป็น fake snow นะคะทุกคน เพราะว่ามันยังไม่ใช่แบบ snow เพิ่งตกแบบนิดเดียวนะ มันจะแบบเยอะขนาดนี้ไม่ได้ดู You can be uh, ดูดิ โอ้โอ้ my leg my foot คือแบบ ดูดิ อันนี้โอเค อันนี้โอเค แต่แบบบางที่แบบปึ๊บปึ๊บ Oh, that one is hard. Cannot get in. Oh, that's so thick.
อ่าอ่าอ๋อ
I can make it equal.
Yeah จ้า stuck I'm stuck หนาวมากแต่ลูกๆยัง play อยู่เลย ยังเล่นอยู่เลย แม่เฮ้ยคือหนาวอ่ะ อ๋อ สรุปคือวันนี้สนุกมาก แล้วก็เดี๋ยววันหลังมาใหม่ค่ะ เอวาน่าจะมาเล่นสโนว์บอร์ดนะคะ แล้วก็เดี๋ยวแม่ขวัญก็คงสกีเหมือนเดิม สโนว์บอร์ดไม่ไหวจริง ไปแล้วนะ บ๊ายบาย กลับมาถึงบ้านสี่ทุ่มนะ นี่คือสี่ทุ่มที่มันไม่มืด คือเราสามารถแบบเห็น park ได้อะคือแบบไม่น่าเชื่อ แล้วคือมันไม่มืดอะ คือ the light reflect the snow อ๋อ อ๋อ ก็คือมีแสงด้วย